นิทานธรรมชาดก ภาษาอีสาน โดยพระครูสุวรรณธรรมรักษ์ ปทกุศลมาณวชาดก ว่าด้วยภัยที่เกิดแด่ที่พึ่งอาศัย เสนอตอน อยากได้อยากได้ เอาละ เมื่อยายเฒ่ากัดลิ้นของหมอผีขาดแล้ว หมอผีฮ้องเสียงหลงเลย เฮ้ย ยายเฒ่า ยายเฒ่าเป็นนางยักษินีอีหลี หนีไป หนีไป โตไผโตมัน หนีไป เจ้าโจรฟ้าวแล่นหนีก่อนเลย หมอผีฟ้าวแล่นออกจากถ้ำ หนีแบบบ่คิดชีวิต ล้มลุกคลุกคลานไป สำหรับยายเฒ่า ยายเฒ่าก็ได้นั่งจับเจ้า ทั้งเหงาอ้างว้างว้าเหว่ อยู่ในถ้ำที่เยือกเย็นคนเดียวโดยลำพัง สิ่งที่ยายเฒ่าทำได้ในตอนนี้ก็คือ รอ และก็รอ รอจนกว่าฟ้าจะสว่าง เมื่อฟ้าสว่างแล้ว เรื่องอื่นค่อยว่ากัน นั่นเด้ เสียงไก่ขันกกแล้ว แสงทองเริ่มจับขอบฟ้าแล้ว อีกบ่โดน พระอาทิตย์ก็คงขึ้น นั่นไง พระอาทิตย์โผล่ขึ้นแล้ว แสงของพระอาทิตย์สาดส่องไปทั่ว สาดเข้าไปในถ้ำ ยายเฒ่าได้ใช้สายตาสำรวจภายในถ้ำบริเวณใกล้เคียง แสงของพระอาทิตย์กระทบกับทองคำเหลื่อมมาบมาบ ยายเฒ่าเห็นแล้วตกใจเลย บาด ทองคำ แก้วแหวน สร้อย ปาดปาดปาด แล้วอันนี้แม่นหยังนี่ เสื้อผ้า โอ้ย ของดี สีงาม โธ่โธ่โธ่ ฮอ มันคงเป็นของโจร มันมาพ้อเฮา มันนึกว่าเป็นผี มันนึกว่าเป็นนางยักษินี มันไปพาหมอผีมาปราบ มันสิมาเอาของของมันนี่เอง มันลักมาเสื่องมาซ่อนไว้นี่นี่เอง <laughs> เสร็จยายเฒ่า เวลาผ่านไปจนสาย ยายเฒ่าได้เปลี่ยนผ้าใหม่เอาผ้าเก่านั่นปูลงบนพื้น แล้วก็เก็บสมบัติอันมีค่าเหล่านั้นใส่ลงไปในผ้าและก็ห่อมาถือไว้ หลังจากนั้นยายเฒ่าก็เดินออกจากถ้ำ มุ่งตรงไปสู่บ้าน พอไปถึงบ้าน ลูกสะใภ้เห็นเขา ลูกสะใภ้ตกใจฮ้องเสียงดังเลยฮะผีผีมาแล้วผี ยายเฒ่าผู้เป็นแม่ยา ต้องห้ามเสียงดังคือกันนั่นแล้วใสผีอยู่ใสบ่มีบ่มีใสแม่มาแล้วแม่มาแล้ว ลูกสะใภ้ ทำใจดีสู้เสือเฮ็ดคือจังบ่มีหยังเกิดขึ้น มาต้อนรับแม่ยามาพูดคุยกับแม่ยา แม่ยาเจ้าก็ได้ใส่เสื้อผ้าใหม่แท้ปาดผ้าเนื้อดีๆสีงามงาม แล้วห่อนี่แม่นห่อหยังล่ะแม่ ผู้เป็นแม่ยาก็เลยบอกลูกไผ่ว่า โอ้แม่กลับมานี่ก็มีเหตุผลอยู่ เอานี่ลูก เสื้อผ้างามๆเขาก็ให้แม่มา ในห่อเนี่ยอยากฮู้บ่ว่าแม่นหยัง นี่เขาก็ให้มา อยากเบิ่งบ่ล่ะสิเปิดให้เบิ่ง ว่าแล้ว แม่ยา ก็เปิดห่อผ้านั่นให้ลูกไผ่เบิ่ง พอลูกไผ่เห็นเท่านั้นแล้ว ตาเหลือกเลยฮ้องเสียงดังเลย ปาดทองคำ แม่ยาก็เลยบอกว่าอย่าเสียงดัง ค่อยๆเว้าค่อยๆลูกสะใภ้ก็เลยถามว่า แม่ยาเจ้าได้มาจังไดนี่ไผให้เจ้า เข้าแผนของยายเฒ่าเลยผู้เป็นแม่ยาเนี่ย เราคิดว่า ลูกสะใภ้เฮ็ดกับเรามาหลายแล้ว เราสิลวงลูกไผ่เรา แล้วก็เลยบอกลูกไผ่ไปว่า ฟังเด้อลูกสะใภ้ของยา ผู้ใดที่ถูกเผาอยู่เชิงตะกอนอยู่ที่ในป่าช้านั้นเขาสิให้สมบัติเหล่านี้มา แม่ไปเห็นมาแล้ว เสื้อผ้าก็มีแต่ชุดงามๆเงินคำกำแก้วกองมักใหญ่มาลื่นทึนถึก แม่มีกำลังน้อยแม่ก็เลยเอามาได้ส่ำนี้ ลูกอยากได้บ่ล่ะ ลูกสะใภ้ตอบว่า <laughs> อยากได้อยากได้ แม่ยาก็เลยบอกว่า บ่ยากลูกหล่ะคันอยากได้ก็เฮ็ดคือแม่ว่านั่นตัว แล้วลูกก็สิได้สมบัติลูกนะมีกำลังวังชาหลาย คือสิขนมาได้หลายกว่าแม่อยากได้ก็ลองเบิ่งลูกเอ้ย ลูกสะใภ้ดีใจมากมาย ถือความโลภครอบงำแล้ว ฝ่าวล่าเมยาแล่นไปหาผู้เป็นสามี อ้ายอ้าย แม่ขึ้นมาแล้ว ผู้เป็นสามีก็ดีใจคือกัน บ่คิดหยังหลาย บ่คิดว่าแม่กลับมาได้จังใด เพราะว่า เอาละเหตุการณ์ต่อจากนี้ไปจะเป็นจังไดนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป